มึงคิดว่ามึงเล่นสปริงบอร์ดเหรอ ฮะมึงหนุกมากไหม
มาโยเอาแล้ว
ไปไหมคะไปไหมคะ
โอ้ย โดนทุกดอกเพราะว่าตูดเธอใหญ่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไม่
เดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหอีบ้า มึงรู้ไหมนะมึงยกทั้งมายกทั้งคนนั่นน่ะ
เหรอ ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย
คนเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกน้อยอย่าถือสาเลยเนาะแฟนเพื่อน
ไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ย ใจ
มึงหุบปากไปดูมึงอย่าเล่นอย่างนี้มาเดี๋ยวฉันขี่เอง
อ้าว
มามึงยกกูดึงมันแหละ
ไอ้เวรไง ไปไหมคะ
โอ้โหแทง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยหลบ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ลึกลึกลึก ลึกลึก
จู่ล่มดูแล้วบาดแผลเปิดกว้างมาก
โอ้ย โอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า
เดี๋ ยวจู่ล่มจะดูให้
ดูอะไรคะ
เพราะว่ามันแทงเขาไปลึกโพด
โอ๊ย
เป็นไงฮะ
พี่โยช่วยด้วยพี่โยช่วยด้วย
พี่โยช่วยไม่ได้เดี๋ยวของแกไม่ขึ้น
หมายถึงอะไรหมายถึงราคาของเนี่ยเหรอ
กูหมายถึงช่วยดึง
แน่
เจ้าพี่
อ่ะ อุ๊บ
ไอ้มึงดึงข้างหน้ามึงไปดึงย้อนสอนทำไมอ่ะ
ขอโทษองค์หญิง
โอ้ baby โอ้ baby โอ้ baby
เดี๋ยวจูลงดึงเอง
โอ้ baby โอ้ baby โอ้ baby โอ้ baby
โอ้
เป็นไงบ้างความรู้สึก
กินมาดามหอมชื่นใจ
เฮ้ยแม่งให้หมอละนาดดมเถอะ
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
จะได้คืน
ฮะ
นี่มึงต้องแทงใหม่อีกเหรอ
เอาให้หมดแล้วนาดลง
เฮ้ย เฮ้ยอย่าแทงเดี๋ยวแผลมันเปิด
โอ้
ไม่เป็นไรก็ใช้ไอ้นี่ไหมเย็บ
ไหมละลาย
เออไหมเย็บให้ก็จบ
ไปไหมคะเสด็จพี่เอาใหม่นะ
ไปพี่ค่ะ
คราวนี้ถ้าไม่ไปนี่ต้องนั่งแท็กซี่แล้ว
ไปค่ะ
จากวันนี้จะมีเรา แน่นาย จะพี่ขวัญ
ครับ
ลุกหน่อย
ทำไมครับ
ถ้าพี่ไม่ลุกผมลุกนะ
ไอ้เติ้ลมึงนั่งผิดที่
ทำไมอ่ะ
ตรงนี้ปกติกูนั่ง
อ้าว โธ่
ไอ้ห่านี่เด็กน้อยไม่รู้เรื่อง
ทำไม
หมดเสียใจ เลย ที่เคยหำหด
เสือกจริงๆเลย ไปเถอะไปค่ะเสด็จพี่
เหรอ เขามีแต่อกหักมาหำหดอะไรอ่ะ
มันหดแล้ว ค่ะ
ไปอีกรอบนึง
วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
โน โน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 
ไป
นี่
เป็นไง
เฮ้ยแต่งไอ้คู่นี้แต่งงานกันเมื่อไหร่บอกกูเด้อ
ทำไม
กูจะไปถือกระถางธูปให้
เฮ้ย
อีบ้า
ถือต้นกล้วยต้นอ้อย
ไปไปค่ะเสด็จพี่ โอ๊ย โอ๊ย ตามไม่ทันแล้วไป
ไปตามมา
รีบพาไป ไปเลยตามเสด็จพี่ไป
ไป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 